สวัสดีครับ สวัสดีและก็ทักทายครับ <laughs> ง่วง พี่น้องชาว YouTube ครับ นี่ครับ รับชมช่องดั้มซิ่งทรัพย์สิงห์ทองครับ มื้อนี้มาเปลี่ยนใบลอตเตอรี่พี่น้อง ใบลอตเตอรี่ ผมงงว่าใบลอตเตอรี่มันเป็นหยัง มันคือหักแถบเดียวสามใบ เอา สามใบพี่น้อง หักนี่เป็นใบที่ผมซื้อข้างนอกนะครับ ซื้อข้างนอกนี่ใบละ 80 บาท 90 บาทนี่แหละนะครับ ยี่ห้อหยังบุ สีฟ้าๆ เขียวคือโกเบแหละ วันนี้ผมไปซื้อของตาช้างมาใส่ครับ ใบละ 130 บาท สามใบ 390 บาท ตอนนี้ดอกเตอร์พิวครับ เดอะเบสครับ กำลังพากันซอยกันครับ คมคมนี่พี่น้อง คมส่ำมีดเลย เว้าเรื่องว่าคันงัวควายตุยอยู่ท่งนานี่ มาถอดเอาอันใบลอตเตอรี่นี่ไปปาดนี่ได้เลยครับ แล้วก็นี่ครับ มา พอมาฮอดบ้านแล้ว เอากุญแจนะ พอมาฮอดบ้านแล้วนะครับ รถที่ไปลุยโคลนตมมา ผมจะบอกวิธีการรักษาซีลนะครับ ให้ซีลล้ออยู่นำโดนที่สุดเลย ก็คือมาฮอดนะครับ ล้างครับ ล้างออก อันนี้มันล้างบ่หล่อนครับพี่น้อง มันล้างขึ้นหน้ามันละ นั่นนะครับ ล้างซีลล้อหลังนะครับ ของ MU มันจะพิเศษหน่อยหนึ่ง มันจะมีหัวจระบีครับพี่น้อง ชื่อหัวจระบีนะครับ แล้วเขาก็ต้องล้างนะครับ เดี๋ยวนี้สิไปเปลี่ยนแขนครับ ไปเปลี่ยนใส่ของใส่ไถครับ สิไปใส่ไถพี่น้องนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งล้อหน้าครับ เพราะต้องนี่เด้พี่น้อง ต้องล้างครับ ทำความสะอาดซีลล้อครับ เทิงซีลเพลาตั้งแล้วก็ซีลเพลานอนครับ ต้องล้างครับ เพราะฉะนั้นซีลที่เฮาไปลุยตมลุยน้ำมา มันจะขี้ดินจะไปอออยู่หั่นครับ แล้วก็เฮ็ดให้เวลาเฮาแล่นไปนี่ มันจะไปเบียดกับซีลนะครับ เฮ็ดให้ซีลรั่ว อยู่ได้บ่โดนครับ นะครับ อยู่ได้บ่โดนครับ ต้องล้าง มาฮอดก็ต้องล้างครับ ทางอื่นสิล้างบ่ล้างบ่เป็นหยังครับ แต่ล้อนี่ต้องล้างนะครับ ล้อนี่คือผมต้องล้างเลยนะครับ แล้วก็สิไปเปลี่ยนใส่ไถครับ นะครับ เอาซับไฟฟ้ามันลงกัน
เอาจับแม่ เอาถิ่มไปดิ
จะเอาลงไหม เออ
โอ้ ว่าไปถิ่มเนาะ ถิ่มเล็กน้อง
ไปถอด เอาสิบ่บายนำเลย สิเฮ็ดได้บ่ สิบ่บายนำ เอาสิบ่บายนำ เอาปลาแกเลื่อนมานำ ปลาแกเลื่อนน้อยอะ ปลาแกเลื่อนน้อยไปนำ ผมสิมี <coughs> เทคนิคอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับในการใส่ ระหว่างโรตารี่กับพานไถนะครับผมจะมีเทคนิคอยู่เล็กน้อยนะครับ บ่ซับซ้อนครับเทคนิคนี่นำไปใส่ได้นะครับเอาไปปฏิบัติได้ใส่ได้เลย ไปเอาเสียกมา เสียกมา เสียกอยู่บันไดเสียกอยู่บันไดกองไปบันได พุ่นฟังพุ่นแหม เอาตายแล้วเสียกกูเสียแล้วบ่เนี่ย
เสียเจ้าอ่ะ
เอา ตายแล้วเสียกเสียบ่เนี่ย
นี่แล้วรถเก็บไปแล้วมั้ง
โอ้ไปเบิ่งอยู่พุ่นไปเบิ่งพุ่นเอาขวานมานำ พุ่นเสียกอยู่พุ่นพุ่นเสียกอยู่พุ่น พุ่นไปไว้วะ เอามาเหมือนเลยอยู่หั่นน่ะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการเขาที่ได้ใส่โรตารี่หรือใส่ไถแบบรวดเร็วเลย นะครับ มาฮอด เฮาก็ล้างบ่ร้อนอีกแล้วกูว่านั่นเห็นบ่ นั่น ล้างคือหน้าเจ้าของอีหลีวะ เนี่ยเอากลับไปล้างกับพี่ขี่ไปกลับไปล้าง ไปล้างบ่ร้อน ขี่กลับไป เดี๋ยวจะมาบอกเทคนิคครับว่าเฮ็ดจังได มันไหลว่ะพี่ถอยมาอีกพี่ ถอยมาอีก ถอยมาอีก ถอยมาไหม ไม่ได้เลื่อนหน้าดิ พ่อ นะครับ เทคนิคง่ายๆพี่น้อง ให้จำเอานะครับว่า ตัวเนี้ยมันอยู่ใสนะครับใส่ไถมันสิง่ายพี่น้อง ของขั้นนี้มันจะเข้ามาอยู่ประมาณนี้นะครับค่ายออก ให้มันหุบเข้าไปประมาณนี้นะครับ เวลาใส่มันสิกับพอดีเลยพี่น้องเอามาขันออก สิบ่เฮ็ดสิบอกเนี่ยเอา
เก็บแล้วลูกพี่เจ้า
ขันออก มันต้องลงทุนอย่างน้อยล่ะมันต้องเลอะเทอะอย่างน้อยล่ะเอายิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์เนาะ
ไอ้หลีมันนะ ปอกหำปอกหำ
ซุกเข้าไป พอไปเอาเชือกมาผูก เชือกมาผูก เดี๋ยวพี่ว่ามันเชือกผูกกัน นี่พี่น้องเขาต้องจำว่า ระยะเก่าที่ซ้ำไหนและระยะใช้โรตารี่ซ้ำไหนอันนี้ระยะไถนะครับผมว่ามั่นใจกันว่าสีระยะนี้บ่พอมันโดนแล้วนี่เขาต้องการระยะประมาณนี้ครับนี่แหละเทคนิคเล็กๆน้อยๆพี่น้อง หัดจุ่มให้มันตึงเลยแล้วเขาก็ถอยแท็กเตอร์นะครับถอยแท็กเตอร์เขาไปใส่ตัวสอดเลย มันจะพอดีปั๊บเลยครับพี่น้องบ่สิบ่ได้เลื่อนโซ่ยังไรหมอง เดี๋ยว นี่เอา มันย่อนต้องให้มันตึงเลย นั่นน่ะนั่นน่ะ ไปทหารเนี่ยบ่ได้ซอยหยังนี่พี่น้อง ไปทหารเนี่ยบ่ได้ซอยหยังเลย
เออ โอ้
ปฏิภาณไหวพริบนี่ มันอยู่ที่สมองคนดีๆครับพี่น้องมันเป็นผมมาโพดดอกมันอยู่ที่สมองคนดีๆ
อ๋อเดี๋ยวจะกูมันหูกระต่ายโอ้
บ่ฮู้กะไตก็ได้มันมีบัดวางแนวมัดมันอยู่วางที่เฮ็ดให้มันรัดเข้าไปน่ะนะ บ่โยโย่บ่แน่นๆนะ ผมบ่ได้นั่นหรอกครับมันเป็นแบบ มันอยู่ที่สมองคนครับอีหลี มันอยู่ที่สมองคนเฮาว่าการพัฒนาการของสมองนี่มันเป็นจังไดครับพี่น้องนี่ล่ะเขาถึงว่าการศึกษาสำคัญครับ คันเท่าได้เข้าโรงเรียนดูๆมันก็สิป้องครับพี่น้อง มันบ่ค่อยเข้าโรงเรียนครับมันบ่ค่อยเข้าโรงเรียน ไงมากเอาเมียโลดแล้วไปทหารเลยพี่น้อง นะ มันก็เลยบ่ มาครับพี่น้องบัดนี้เฮาสิให้เขา เอาค้อนมาครับสลักมาสลักหนึ่งสลักเงามาสลักหนึ่ง เอาตัวสลักบนคัดไว้ สลักน้อยคัดเทิงไว้มันจะเสีย ตึง กับอีกอย่างนะครับกับอีกอย่างเดี๋ยวลืมบอกครับผมกับอีกอย่างนะพี่น้อง เนี่ยตัวแขนนี่ต้องหมุนให้มันทอกันครับ มันไม่ได้ฉีดได้ง่ายในการเสียบเข้าไปเลยพี่น้อง เอาถอย แขนนะครับแขนลากเนี่ยมันต้องเสมอกันพี่น้องมันต้องที่ถอยเขาซึบพอดีเลย พอดีปะ มันไปทางคนหลายโพด วันไปทาง นั่นละ มันจะพอดีซับเลยพี่น้อง ว่ามันผมบอกโพดหรอกไปไหมถอยมาไหมมันเข่าทางนี้ควัน มันเข่าทางนี้ควัน นั่นละ เดินไหนไหม เขาต้องเร่งนะครับมันต้องเร่งแต่ผมก็ นั่งได้โยกได้พี่น้องเขาที่เก่งมาได้ก็ได้โยกเขาครับผม ว่าท่านมันบ่เขา มันเป็นยังไงเลย
ตั้งเคส
เอาผู้ได้จอดน่ะ ใส่เข้าตัวขี่มาจอดอ่ะนั่นพี่น้องครับเอาแขนขึ้น มาสอดทั้งมีก่อน นั่นพี่น้องมันที่ยังสี่เลยครับมันที่ปั๊บยังสี่เลยตอนเขาก็ถอยหลังเขาหน่อยหนึ่งถอยอีกพี่ ถอยหนึ่ง ถอยอีก แขนยกขึ้น หลายโพด มึงก็ใส่อีกมือหนึ่งจับตัวนี้น้ำแหม่มึงก็จะมือไปจับยังตัวนั้นแหละมือหนึ่งจับอย่า โอ้ย พี่น้องเอ้ย ข่อยต่อที่ตัวที่เป็นแต่ละคนมึงเอาโหลดเอาซื่อๆจ้ะ
ตรงพี่ผมตรง
เอาไก่ไว้ใส่ตัวมันขาดบางไหนก็บอกลูกพี่จ้ะเดินหน้าแล้วหนึ่งเป็ดตึง โอ้ยแต่ละคนพี่น้องตัวเสียว่าสิเปลี่ยน ว่ามันผมบอกผลนี่มันใส่แห้งนี่บ่ใส่สมองเลยพี่น้อง
เนี่ยได้ยินว่าลูกพี่
มือหนึ่ง มือหนึ่งมันจับเหนียวมือหนึ่งมันจับหนีแทนที่มันเสียวมือจับตัวนี้มาจับตัวนี้
เนี่ย
มันก็คุ้มแย่อยู่หั่นน่ะ มันบ่แม่นอันอวัยวะเพศสืบพันธุ์นี่เพราะที่ได้จับตุยลุยสุบปับรถอ่ะ ถอยเข้าไปถอยไปอีกถอยเข้าไปเลย นั่นถอยเข้าไปอีก ถอยไปอีก อีกถงไว้มึงเอานิ้วเข้าไปนะ
เนี่ย เอาขึ้นแน่หางขึ้นแน่ลูกพี่ อีก
เอาคืนขังขึ้นยังไง นั่นละโอ้ยเนาะแขนกลางใส่ไปนี่ นะครับผู้ลังคน
เนี่ยเดี๋ยวเห็นมันเดี๋ยว
นี่เทคนิคก็คือค่ายตัวนั้นครับจำไว้แล้วก็เอาเสียกรัดแบบนี้ครับเนียนๆเลยพี่น้อง แล้วก็ถอยซุบเข้าไปเลย อันนั้นอย่างนี้กันครับเวลาเขาถอดไถแล้วก็ไปใส่ตัวนั้นคือกันครับเห็นคือกันเลย มันก็สิได้แบบนี้ล่ะเป๊ะๆเลยพี่น้องนะครับ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้นะครับผมสีให้เล็กหน่อยต่อกัน บ๊ายบายสวัสดีครับผม